ที่ของคนไร้บ้าน มีสังกะสีด้วย
ไปหลายวัดมาแล้วขนาดหลวงพ่อยังช่วยไม่ได้เลย
ลุงไปขอ
อยากหายไหม
เออ ไม่อยากขายด้วย
ไม่อยากหาย ได้นิมิตจากพระเจ้ามา
หมายความว่ายังไงครับผม
แบบว่าเราอยากจะช่วยคนที่แบบ ท้อแท้สิ้นหวังและไม่มี
ผมเนี่ยหมดชีวิตจะแขวนคอตายอยู่แล้วเนี่ย
วันนี้เราก็ได้นิมิตจากพระเจ้ามาเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเราจะประกาศกับคนไร้บ้านถ้าเกิดว่าพระเจ้านำเราจริงๆเราก็จะสร้างให้เขาได้รู้จักพระเยซูเราก็จะสร้างให้เขาได้มีชีวิตใหม่วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ขอการทรงนำจากพระเจ้าจริงๆ
เราจะสามารถหาได้ก็คือเราต้องเจาะเป็นแลนด์มาร์กตรงนั้นก่อน เราจะไปที่ถนนนาซากัน ซึ่งถนนนาซาเนี่ยอาจจะมีคนไร้บ้านอยู่ก็ได้แล้วเราไปดูกันว่าสิ่งนี้ที่เราไปกันเนี่ยพระเจ้านำกันหรือเปล่า บอกว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นที่ของคนไร้บ้าน มีสังกะสีด้วย ไม่มีนู่นนู่น ระวังไงเราจะเดินเลาะคลองหรือว่าเราจะเดินไปตามสะพานตามไอ้ทางรถไฟให้เลือกฮะคุณคิดว่าไงฮะ
ล้อคลองไปก่อนก็ได้
เราคลองไปก่อน
เป็นผู้หญิง
เขาอยู่แถวไหน
ใช่เขาเป็นผู้หญิงนะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาไปอยู่แถวไหนได้อะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่แต่ว่าปกติเจอแกอยู่ใต้สะพานอะไรเป็นผู้หญิงอะ
อ๋อ
ในที่สุดเราก็เจอนะหลังจากที่พวกเราหากันมานานมากคนนี้เขาชื่อว่าลุงวินัยซึ่งลุงวินัยอ่ะเขายอมรับเรื่องพระเยซูก็จริงอะไรก็จริงแต่เขาบอกว่าสะดวกในการใช้ชีวิตข้างถนนนี้มากกว่าเขาสบายใจกว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรลุงวินัยเนี่ยสะดวกให้ถ่ายหน้าแต่ไม่สะดวกให้คำสัมภาษณ์นี้เราก็เลยจะไปกันต่อที่โลตัสเพราะเห็นคุณคิดบอกว่าแถวนั้นน่ะก็มีคนไร้บ้านเยอะเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ได้ขับรถมาเรื่อยๆมาอยู่ที่หน้าโลตัสบางกะปินะครับ
อยู่กับน้องสาวสองคน
รายการ เราอยู่กับน้องสาวใช่ไหมคุณลุงอยากจะมีงานทำหรืออะไรอย่างเงี้ยเปล่า
พูดถึงอยากนะอยากมีแต่ มันยากที่จะให้ไปปฏิบัติงานพิการอยู่อย่างนี้
มา ได้ไหนขอดูมือได้ไหมมีตรงไหนบ้าง
โอ้นี่เข้ามาเกินครึ่ง
ลุงเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติไหม
อู้
ไม่เชื่อเลยเหรอ
ยาก ไม่ใช่มันไม่เชื่อแต่มันเชื่อแต่มันเป็นไปได้ยาก
วันนี้ผมจะบอกถึงความเป็นไปได้
อยากหายไหม
เออไม่อยากขายด้วย
ไม่อยากหาย
ต้องก็ได้หรอ
ไม่ ต้องก็ได้เหรอโอ้โห
เพราะว่าไปหลายวัดมาแล้วขนาดหลวงพ่อยังช่วยไม่ได้เลย
ลุงไม่ขอ ลุงไม่ลองเปิดใจเรื่องพระเจ้าดูเหรอรู้ไหมลุงเห็นไหมทุกสรรพสิ่งทุกอย่างมันมีระเบียบของมันถูกป่ะทุกระเบียบมีการจัดวางระเบียบที่ไหนมีระเบียบที่นั่นมีผู้คุมระเบียบ
มีทั้งระเบียบทั้งวินัย
ลุงผมขอถามลุงครั้งสุดท้ายเพื่อว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลา
จบม.6 มา
ไม่เกี่ยวกับความรู้เพราะลุงถ่อมใจเชื่อแค่นั้นเอง
ยอม
อะไรนะ
ก็เพราะอย่างนี้แหละ จบม.6 มาไปเรียนต่อที่รามคำแหงหลายปี2 ปีกว่าเกือบ3 ปี
แล้วเป็นไง
นะ
เป็นไง
โอ้ยครูที่รามคำแหงจะให้ปริญญา
ปริญญา
ปริญญา
เหรอ
นี่เล่นมุกปะเนี่ย
ถ้าวันไหนลุงมีปัญหาในชีวิตขึ้นมาจำพระเยซูที่ผมพูดคนวันนี้ไว้แล้วลองดู
สวัสดีครับคุณลุง เรามาจากรายการกลับใจแล้วไปต่อ คุณลุงอยากให้เราช่วยเหลืออะไรไหม เป็นไงมาไงถึงได้มาอยู่ที่นี่ขอนั่งขอทีมงานของผมมานั่งด้วยได้ไหม
ที่ไปล้างรถอะไรเงี้ยได้ประมาณวันละเท่าไหร่บอกพวกผมได้ไหม
3,000 ครับ
เท่าไหร่นะ
3,000
3,000ต่อวันเลยเหรอ
เดือนครับ
อ๋อต่อเดือน 3,000 ต่อเดือน
ค่าห้อง
ค่าห้องไม่พออีก ผมจะพูดกับลุงวันนี้คือพระเยซูอ่ะของจริงแล้วก็ช่วยชีวิตเราได้เปลี่ยนชีวิตเราได้ผมอยากจะบอกกับลุงว่าถ้าเกิดเฮ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลยอ่ะ ลองให้พระเยซูเข้าไปในชีวิตดูบ้างไหมดีไหมลุง ลูกขอเรียกพระเยซู
ลูกขอเรียกพระเยซูว่าพระเจ้า
ลูกขอ
ลูกขอ
เชิญพระวิญญาณ
เชิญนวิญญาณ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เข้ามา
เข้ามา
ในชีวิตของลุง
ในชีวิตของลูก
หัวใจของลุง
หัวใจของลุง
วิญญาณของลุง
วิญญาณของลุง
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ในนามพระเยซู
นามและพระเยซู
อาเมน เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาหาลุงเรื่อยๆ
ผมกับคุณกิตก็คุยกันว่าเฮ้ยลุงวิเนี่ยให้ความร่วมมือกับพวกเราดีมากเลยแถมตอนที่พวกเราเล่าเรื่องพระเยซูให้ลุงวิฟังเนี่ยสายตาเขาดูมีความหวังขึ้นมามากแต่ว่าผมกับคุณกิตก็มีปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือพวกผมอ่ะจะดูแลคนไร้บ้านได้กี่เคสกันเชียวกับงานงานหนึ่งเนี่ยยิ่งเป็นงบที่พวกเราออกกันเองด้วยก็ขอให้พระเจ้าจะเป็นคนนำมากกว่าเนื้อหนังของมนุษย์ถ้าเกิด2คนจะไหวหรือเปล่าแล้ววันต่อไปคุณกิตก็เจอเพิ่มอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับคุณลุง วันนี้เราขับรถผ่านเราก็มาทำรายการแบบกลับใจแล้วไปต่อใช่เราก็ได้นิมิตจากพระเจ้ามา
หมายความว่ายังไงครับผม
แบบว่าเราอยากจะช่วยคนที่แบบ ท้อแท้สิ้นหวังและไม่มี
ผมก็เนี่ยหมดชีวิตจะแขวนคอตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
จริงๆอะตังค์มันยังไม่มีกินข้าวเลยนะเฮียเอ้ย
ผมขอสัมภาษณ์ลุงได้ไหมเราอยากจะช่วยลุง
ได้ ได้เจ๊งหม
ไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องสิ้นหวัง
ดหวังแล้วเนี่ย
ไม่ต้องหมดหวังลุง
จริง
โอเคมาเดี๋ยวผมพาไปหาทีมงาน
ๆครับผม
ใช่แล้วชีวิตของคุณลุงอ่ะเป็นไงมาไงถึงได้มาอยู่ที่
เพราะว่าตั้งแต่ต้นขึ้นมาเนี่ยผมทำงานมีแต่โกงจากวันค่าแรงวันหนึ่งวันละ500 600ตอนแรกก็จ่ายดีก็คือว่าไม่จ่ายผมเลย
คุณ
หักคอผมไป ก็ผมก็หมดชีวิต
ครับคุณลุงรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันคือคำสาปคำแช่ง ทำให้ชีวิตของเราไม่ไปข้างหน้าไปต่อไม่ได้หมดความหวัง
ครับ
พอหมดความหวังสิ่งหนึ่งที่มาโจมตีในชีวิตเราคือความเครียดใช่ไหมลุง
ครับผม
พอความเครียดเข้ามารุมเร้าในชีวิตของเราเนี่ยเราก็อยากจะปิดชีวิตและฆ่าตัวตาย
ครับ
วันนี้ลุงอยากจะกลับใจเข้ามาเชื่อในพระเยซูไหม
ได้
ลุงอยากจะมีความหวังใหม่ไหม
ทุกอย่างแล้วว่า จะพุทธหรือว่าอะไรแล้วแต่ขอให้เราเดินไปได้เนี่ยมันก็ผมก็นับถือทั้งหมดครับผม
ครับ คุณลุง ผมอยากจะบอกว่าทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี
ใช่ถูกต้องครับ
แต่เราไม่สามารถดีตามที่ศาสนาบอกได้เขาบอกศาสนาบอกให้เราทำเป็นขั้นเป็นตอน1 2 3แต่เราไม่สามารถทำมันได้เลย
ใช่ถูกต้องใช่
พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยให้เรารอดพ้นจากความบาปรอดพ้นจากกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่วันนี้ ผมอยากจะให้พระเจ้าเป็นประสบการณ์ในชีวิตของลุง3 ปีที่ผ่านมากับตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมได้พระเจ้าก็เปลี่ยนชีวิตของคุณลุงได้คุณลุงพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไหม
ได้ครับ
เราจะช่วยให้คุณลุงเดินกับพระเจ้าอย่างมีชีวิตใหม่พร้อมใช่ไหม
แต่วันนี้ผมยังไม่พร้อมแต่พวกพรุ่งนี้ถ้ามาหาผมเนี่ย
ครับ
หรือว่ายังไงนะผมพร้อมเลย
คุณลุงต้องเลือกณวันนี้เลย วันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงพร้อมไหม พร้อมที่จะกลับใจจากความบาปใช่ไหม คุณลุงไม่ได้รับปากกับผมแต่คุณลุงรับปากกับพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ลุงหลับตาและพูดตามผมนะตั้งใจที่สุดในชีวิตพระเยซู
พระเยซู
ลูกรู้
ลูกรู้
ว่าลูกเป็นคนบาป
ลูกเป็นคนบาป
ลูกขอสารภาพบาป
ลูกขอสารภาพบาป
กลับใจใหม่
กลับใจใหม่
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ชำระล้างบาป
ชำระล้างบาป
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ประทานพระวิญญาณ
ประทานวิญญาณ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ลงมาช่วยลูก
ลงมาช่วยลูก
ขอพระองค์
ขอพระองค์
เป็นจริง
เป็นจริง
ในชีวิตของลูก
ในชีวิตของลูก
ลูกขอบคุณพระองค์
ลูกขอขอบคุณพระองค์
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน
โอเคคุณลุง